นะคะช่วงนี้เนี่ยอาจจะพอยิ้มได้บ้างเพราะว่ากรมการค้าภายในค่ะมีการจัดงานดีๆนะคะขึ้นมาสำหรับงานมหกรรมธงฟ้าลดค่าครองชีพไทยช่วยไทยสู้ภัยเศรษฐกิจนะคะเดี๋ยวเราจะไปติดตามเรื่องนี้นะคะกับทางด้านอธิบดีกรมการค้าภายในค่ะคุณวิบูลย์ลักษณ์ร่มรักนะคะสวัสดีค่ะท่านอธิบดีคะ
อา ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่บุญรัตน์
ค่ะ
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 ค่ะ ได้ยินชัดเจนนะคะ
ค่ะ ได้ยินค่ะ
ค่ะสำหรับการจัดงานมหกรรมธงฟ้าตอนนี้เป็นไงบ้างคะจัดอยู่ใช่ไหมคะตอนนี้
ค่ะ จัดอยู่ค่ะ เราเริ่มมาตั้งแต่วันอาทิตย์ที่เจ็ดค่ะ ตุลาแล้วเราจะจัดต่อไปจนถึงวันพรุ่งนี้วันที่
ค่ะ
สิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ
อืม
จัดที่ศูนย์แสดงสินค้าการประชุมนานาชาติกรุงเทพไบเทคบางค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ไป
มีสินค้ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างคะที่ประชาชนเนี่ยน่าจะไปจับจ่ายใช้สอย
ฮัลโหลค่ะ สัญญาณขาดหายไปนะคะ เดี๋ยวให้ทีมงานติดต่อใหม่
ค่ะก็เดี๋ยวทางทีมงานติดต่อไปใหม่นะคะซึ่งทางกรมการค้าภายในเองค่ะตอนนี้เนี่ยก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะลดค่าครองชีพให้กับประชาชนนะคะจัดงานมหกรรมธงฟ้าขึ้นมานะคะก็มีสินค้าหลากหลายมากมายนะคะนำไปลดราคาพิเศษภายในงานด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ จัดงานธงฟ้า ใช่ค่ะ จัดที่ไบเทคบางนาเนี่ยค่ะ ก็กำลังจะถามอยู่เหมือนกันว่ามีสินค้าอะไรบ้างที่ประชาชนไปแล้วเนี่ยจะได้ติดไม้ติดมือกลับมาแน่นอน
อืม <laughs> ใช่ อืม
แล้วก็มันต่างจากที่อื่นยังไงเนี่ยค่ะ
ใช่
ก็
ก็ยังเหลือเวลาพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันหนึ่งเผื่อว่าเราจะได้มีโอกาสไปบ้างนะ
อ่าใช่ค่ะ จะจะจะยากหรือเปล่าคะ
<laughs> เครียดไงค่าครองชีพสูงราคาข้าวของแพง
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นงานที่กรมการค้าภายในเนี่ยจัดขึ้นมานะคะ ขณะเดียวกันก็เดี๋ยวสอบถามกันต่อ ตอนนี้ท่านเข้ามาในสายแล้ว
ค่ะตอนนี้สายพร้อมแล้วนะคะ
นะคะ ค่ะ
ค่ะคุณวิบูลย์รักคะ
กำลังเดินทางค่ะ
ค่ะชัดเจนนะคะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับการจัดงานมหกรรมธงฟ้าที่จัดที่ไบเทคบางนาเนี่ยมีสินค้าอะไรที่น่าสนใจที่ประชาชนจะไปจับจ่ายใช้สอยบ้างไหมคะ
ค่ะ ที่ เอ่อ น่าสนใจมากๆก็คือข้าว ข้าวหอมมะลินะคะ
ค่ะ
ค่ะ
มีน้ำตาลทราย มีไข่ไก่ มีเนื้อไก่ เนื้อหมู
ค่ะ
น้ำมันพืช น้ำมันปาล์ม น้ำมันถั่วเหลืองค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สินค้าเราเนี่ยเราจัดจำหน่ายในราคาพิเศษมากๆ คือลดราคาลงมา ประมาณร้อยละยี่สิบถึงร้อยละสี่สิบนะคะบางตัวเนี่ย
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นน้ำตาลทรายเนี่ยในงานนี้เราขายที่ราคา สิบห้า บาท ขณะที่ที่ท้องตลาดเนี่ยจะอยู่ที่
อืม
ยี่สิบสามบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ
อืม
ค่ะ จากการจัดงานตั้งแต่วันแรกที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ผลตอบรับของประชาชนเป็นยังไงบ้างคะเมื่อเปรียบเทียบกับครั้งที่แล้ว
หนาแน่นมากค่ะ หนาแน่นมาก
ค่ะ
มีเข้า มีท่านหลายท่านเข้าไป เอ่อ จับจ่ายใช้สอยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง
ค่ะ
เอ่อ เสาร์อาทิตย์ วันอาทิตย์ที่ผ่านมา สำหรับวันธรรมดาก็จะเป็นช่วงเวลาบ่ายๆหน่อยนะคะ
ค่ะ
แต่เราจัดถึงสองทุ่มนะคะ เข้าไปได้เลย คน เอ่อ เราคาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานประมาณ หนึ่งแสน ห้าหมื่นคนนะคะในงานนี้ค่ะ
ค่ะ สามารถคิดว่าเอ่อตั้งเป้าไหมคะว่าสามารถจะลดค่าครองชีพกับประชาชนได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ก็เป็นเป็นรายวันส่วนต่างของเอ่อค่าใช้จ่ายเนี่ยสามารถที่จะลดภาระได้ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านบาทนะคะ
อืม ก็เรียกว่างานนี้ค่ะ
ในในแต่ละเดือนค่ะค่ะ
ค่ะกรมการค้าภายในเนี่ยระดมสินค้าไปลดเป็นพิเศษเลยเพื่อประชาชน
อันนี้ ค่ะ ค่ะ ลดเป็นพิเศษสำหรับครั้งนี้สำหรับปีหน้าเราก็จะมีแผนเอ่อหมายถึงว่าตั้งแต่เดือนตุลาจนถึงเดือนธันวาอีกสามเดือนข้างหน้าก็จะมีแผนจัดงานธงฟ้าเหมือนกันในส่วนของกรุงเทพครั้งหนึ่งแล้วก็ในภูมิภาคอีกอีกสี่ครั้งค่ะอันนี้ก็จะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ช่วยช่วยลดค่าครองชีพได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
จากนั้นในเรื่องของค่าครองชีพเรายังมีร้านถูกใจด้วยนะคะ
ค่ะ
อืม
ที่ขณะนี้เนี่ยมีประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าร้านร้านแล้วนะคะที่เป็นสมาชิกของเราเราก็จะส่งสินค้าที่เราได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นกลุ่มน้ำตาลมิตรผลโรงงานกลั่นน้ำมันปาล์มน้ำมันถั่ว
ค่ะ
ค่ะ
เหลืองบริษัทสหพัฒน์คอเก็บปาล์มโอลิฟพวกนี้จะมีสินค้าจำเป็นต่อการบริโภคอุปโภคบริโภคไปจำหน่ายในราคาที่ประมาณหน้าโรงงานค่ะเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
รัฐบาลเข้าไปช่วยเหลือในเรื่องของค่าขนส่ง
ค่ะในส่วนของร้านค้าถูกใจล่าสุดทางครม.เองก็มีมติที่จะต่ออายุออกไปจนถึง
ค่ะ
ค่ะ
สิ้นปีเนี่ยนะคะ จะมีการเพิ่มความเข้มงวดอะไรมากขึ้นไหมคะ
ใช่ค่ะ
กับปัญหาที่เคยเกิดขึ้น
ค่ะ เอ่อปัญหาเราได้รับการแก้ไขแล้วตอนช่วงต้นๆจะมีปัญหาในเรื่องของการสั่งซื้อสินค้ากับการขนส่งแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเอ่อได้รับการแก้ไขประมาณสักสองเดือนที่ผ่านมาซึ่งมีระบบที่ชัดเจนแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ระบบที่ชัดเจนนี่คือเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะท่านคะ
นะคะ ค่ะเราจัดระบบ call center ในการรับเอ่อออเดอร์สินค้านะคะ
อืม
จากนั้นก็มีการตรวจสอบแล้วก็สั่งไปที่ซัพพลายเออร์แล้วซัพพลายเออร์ก็จะส่งไปที่บริษัทขนส่งเมื่อเราเริ่มสั่งสินค้าภายในเจ็ดวันผู้สั่งซื้อจะได้รับสินค้าค่ะทั่ว
ค่ะ
ค่ะ
ประเทศไทยถ้าประเทศเอ่อถ้าจังหวัดไกลหน่อยเราจะรีบส่งออกก่อนประมาณเจ็ดวันถ้าไกลสุดๆจริงๆไปอยู่ตามเกาะตามภูเขาก็ขอเป็นสิบวัน
ค่ะ อืม
แต่ถ้าในเมืองจะต่ำกว่าเจ็ดวันจะได้รับสินค้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พูดถึงเรื่องของการดูแลค่าครองชีพกับประชาชนเนี่ยหลังจากที่สิ้นสุดมาตรการในการตรึงราคาไปแล้วเนี่ยทางกรมการค้าภายในมีมาตรการยังไงต่อคะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็มีบางบางโรงงานนะคะเอ่อบางอุตสาหกรรมก็ยื่นมาว่าหลังจากที่เขาตรึงราคามาเป็นเวลานานแล้วต้นทุนมีการปรับเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเอ่ออาหารสัตว์ซึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
วัตถุดิบในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศราคาสูงเขาก็ขอให้เราพิจารณาขณะนี้รัฐบาลกำลังพิจารณาอยู่โดยดูว่าจะมีมาตรการอื่นๆอีกไหมที่จะลดภาระเขานะคะ
อืม ค่ะ
อาจจะไม่ไม่ไม่ขึ้นราคามากเหมือนกับที่ที่เขาเสนอมาค่ะ
ค่ะเอ๊ะอย่างที่อาหารสัตว์เนี่ยที่จะขอปรับขึ้นราคา
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แต่ว่าโดยเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าจะมีการนำเข้าอาหารสัตว์ตรงนี้มาเพื่อที่จะมาขายในราคาถูกเนี่ย
ค่ะ
คิดว่าเป็นมาตรการที่ช่วยเหลือในกลุ่มของผู้ผลิตอาหารสัตว์แล้วหรือยังอะคะ
นำเข้าวัตถุดิบค่ะ
อืม
นำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศอย่างเช่นข้าวโพดกับถั่ว
อืม
ค่ะ
เหลืองนะคะ
ค่ะ
รัฐบาลอาจจะมีระบายของรำข้าวออกมาบ้าง
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อืม
อันนี้นำเข้ามา
แล้วก็มีมันสำปะหลังซึ่งสามารถที่จะใช้ทดแทนกันได้สำหรับืบางบางการเลี้ยงสัตว์บางประเภทค่ะ
อ ม ค่ะ
ค่ะ อัน อันนี้จะนำเข้ามาจากประเทศไหนคะ ที่บอกว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยค่ะ
ในประเทศอาเซียนด้วยกันภายใต้กรอบของของอาฟตาค่ะ
อืม ค่ะ
อาเซียนก็จะ
อืม
ค่ะ
ดูเรื่องของวัตถุดิบนะคะไม่ใช่ตัวอาหารสัตว์
ค่ะเอ๊ะ
สำเร็จรูปแต่เป็นวัตถุดิบมาประกอบเป็นอาหารสัตว์ค่ะ
ค่ะ เอ๊ะ แล้วอย่างพวกราคาสินค้าอย่างน้ำปลาก็ดีน้ำมันพืชก็ดีอะค่ะ มีการเอ่อยื่นเรื่องมาขอปรับราคาแล้วหรือยังอะคะ
ค่ะ ยังค่ะยังค่ะ
อืม
ยัง
เพราะว่ายังอยู่ในระดับที่ต้นทุนไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้ใกล้เข้าสู่เทศกาลกินเจ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ราคาพืชผักค่อนข้างแพงทีเดียว
ค่ะค่ะ
ตอนนี้มีนโยบายอย่างไรที่จะช่วยลดค่าครองชีพประชาชนไหมคะ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะสำหรับผักใบก็ต้องเรียนว่าตอนนี้หลังจากน้ำท่วมฝนตกก็อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยแต่ว่าขณะนี้สถานการณ์ดีขึ้นแล้วนะคะอากาศเข้าสู่ภาวะปกติแล้ววันนี้มาราชบุรีแดดออกนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะบรรเทาปัญหาลงได้
ค่ะ
เรื่องของเทศกาลกินเจที่จะถึงในในสัปดาห์หน้าเนี่ยต้องเรียนว่าผู้ประกอบการหรือเกษตรกรได้มีการวางแผนการผลิตเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
รอให้ผลผลิตออกสู่ตลาดในช่วงเวลาดังกล่าวเพราะฉะนั้นคาดว่าจะมีผลผลิตเพียงพอค่ะ
ค่ะที่บอกว่าจะมีการจัดงานขายผักราคาถูกนี่
อืม
มีจัดที่ไหนบ้างไหมคะ
ค่ะ
นอกจากกรุงเทพมหานคร
ตอนนี้เราเราเชื่อมโยงไว้ที่สี่ตลาดนะคะคือศูนย์ตลาดศูนย์การค้ามีนบุรีตลาดอ่อนนุชฟาร์มเฟสมาร์ท
ค่ะ
ค่ะ
ตลาดยิ่งเจริญแล้วก็ตลาดแฮปปี้แลนด์ระหว่างวันที่สามถึงสิบสามตุลาคมแล้วก็ที่หน้ากระทรวงพาณิชย์ทุกวันพุธและวันศุกร์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จำหน่ายผักแล้วก็เนื้อหมูในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบ
ค่ะ
สำหรับในช่วงเทศกาลกินเจนั้นเนี่ยเราได้จัดงานทั่วประเทศนะคะเป็นตลาดเชื่อมกับตลาดกลางผักผลไม้ตลาดสด
ค่ะ
อืม
ในความส่งเสริมของกรมการค้าภายในนะคะแปดจังหวัดสิบสองแห่งด้วยกัน
ค่ะ
จะมีการจำหน่ายผักสดเต้าหู้อาหารปรุงรสปรุงสำเร็จเป็นอาหารเจแล้วก็วัตถุดิบอื่นๆในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดนะคะสำหรับในงานประมาณร้อยละสิบถึงร้อยละยี่สิบนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ตลาดสดก็สี่แห่งที่เรียนให้ทราบสำหรับต่างจังหวัดก็จะมีศูนย์การค้าที่กำแพงเพชรนะคะ
ค่ะ
ที่จังหวัดกำแพงเพชรตลาดบางลำพูจังหวัดขอนแก่น
ค่ะ
ตลาดศูนย์การค้ารังสิตที่ปทุมและก็ตลาดเสรีที่นครปฐมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สักครู่ค่ะ
จากนั้นก็จะมีเรื่องขา
เมื่อสักครู่นี้ที่ท่านอธิบดีบอกว่าวันนี้ลงพื้นที่ไปราชบุรีเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้ไปสำรวจอะไรเป็นพิเศษไหมอะคะ
ค่ะ ก็จะดูความพร้อมของเรื่องข้าววันนี้ท่านรัฐมนตรี
อืม
อืม
มาค่ะ
อันนี้ไปพร้อมกับท่านบุญทรงเตริยาภิรมย์เลยหรือ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เปล่าคะ
มาพร้อมคณะท่านมาดูความพร้อมของการโครงการรับจำนำค่ะ
อืม
ค่ะ ตอนนี้
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ราชบุรีแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถึงแล้วค่ะ
เอ๊ะวันนี้นี่จะพาสื่อมวลชนไปดูเรื่องของอะไรเป็นพิเศษไหมอะคะ
ค่ะ ก็ดูความพร้อมของการเตรียม ตอนนี้อยู่ศาลากลางจังหวัด
ค่ะ
ค่ะ
ราชบุรีค่ะ เดี๋ยวดูกับคณะของจังหวัดที่มีการประชุมเตรียมพร้อม เพราะว่าเราจะมีหน่วยของจังหวัด หน่วยของอำเภอ หน่วยของตำบลที่จะไปดูที่จุดรับจำนำ ก็จะมีผู้แทนเกษตรกรสามคน
อืม
มีผู้แทนจากหน่วยงานราชการของจังหวัดหนึ่งท่าน แล้วก็มีตำรวจอยู่ที่จุดรับซื้อนะคะ จุดจำนำ เพื่อให้ความมั่นใจว่าเกษตรกรมาถึงจุดแล้ว ได้รับความเป็นธรรมในการขาย ในการ
ค่ะ
ค่ะ
จำนำข้าวค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะต้องขอบคุณอธิบดีกรมการค้าภายในมากนะคะสวัสดีค่ะ
ยินดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ยินดี
ค่ะ คุณวิบูลย์ลักษณ์ร่มรักนะคะ
ค่ะ
อธิบดีกรมการค้าภายในค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการแหละที่ทางกรมการค้าภายในนะคะ จัดขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยลดค่าครองชีพให้กับประชาชน กับการจัดงานมหกรรมธงฟ้าก็ยังไปกันได้ไบเทคบางนาถึงวันพรุ่งนี้
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ที่ไบเทคบางนานะคะ มีสินค้ามากมายทีเดียวราคาถูกกว่าท้องตลาด
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่น่าสนใจที่เมื่อสักครู่นี้คุณวิบูลย์ลักษณ์ก็บอกมาน้ำตาลทราย ขายเพียงแค่กิโลกรัมละ
ค่ะ
สิบห้า บาท จากที่ท้องตลาดทั่วไปกิโลกรัมละ
ใช่
ยี่สิบสาม บาททีเดียวนะคะก็เดินทางไปกันได้
นอกเหนือ ใช่ นอกเหนือจากนี้นะคะ ก็ยังประสานกับตลาดกลางนะคะ อย่างที่อ่อนนุชนะคะ มินบุรี แฮปปี้แลนด์นะคะ ยิ่งเจริญค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีการจัดจำหน่ายในราคาพิเศษไปจนถึงวันที่ สิบสาม ด้วย